สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดีตอนเที่ยงเนาะบัดนี้หลังจากที่ว่าเฮาดำนาคาบเช้าแล้วเฮาสิขึ้นมาล้างเนื้อล้างโตเนาะไปหากินข้าวกินน้ำก่อน เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งอยู่เทิงเที่ยงว่ามื้อนี้ซุเพิ่นสิเฮ็ดเมนูหยังเนาะกินข้าวเที่ยงพี่น้อง อันนี้คือซ่านอาบน้ำของพญาแม่ย่าเนาะสนี่ลงมาเดียวฮักดูพี่น้องข้างนี้นะ
มันดอก
ป้า
มันดอก มันดอก
มันบ่ดอก เธอน่ะต้นตุ้มแล้ว
มันมาดอกอะไร
มีเปียงบ่
นี่มันโตหนึ่งหก
โอ้ยสิย่านเพียงปีงมันตัวน้อยกว่าเฮา <laughs> โดดเลย โดดเลย
ผมก็ต้องไปทาง
ลิ้นหนาวเลยพี่น้อง
เร็วได้แล้ว เกินเกินให้เลยเดียว
เขาเธอลากกันมาตั้งใจให้มันถือก็ดี
เย็นบ่
หมดดูกันหนึ่งชั่วโมงก็ให้เงินเราพันหนึ่ง
อ่ะพากันหมดน้ำ
สามหมื่นรถตัวลงไปกี่นะ
<laughs> สามมือ
มันจัดได้มือนี่นะ
เห็นบ่
<laughs> มุดลงพอหนึ่งนาทีสามสามมือแล้ว โอ้บัดสิคืนบัดมันบดเด้บัดเฮาขึ้นต้องเสียงแล้วแดดบดมึงดูหะ โยง ต้น
เนาะ
<laughs> ต้นรถนะ <laughs> ยายเบิ่งร้านอาบน้ำพี่น้อง เอ้า เอ้า เฮ็ด
ไปเร็ว
เร็วไปเอ้ยไปไป
เดี๋ยวตัวนี้ให้จบสัก
น้ำเพียงคอนะ
สวมหัวแล้ว
เอ้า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 เพิ่นจะ
สวมหัวแล้วน่ะ
เพิ่นสิตัวเขาลงไปเอาเพิ่นเขาบ่ลงไปวันนี้ แผนเพิ่นบ่สำเร็จ
พอซะ
จะได้เยอะกัน
เมื่อยเพิ่นเมื่อย
พอซะแบบ
โอ้มันเฮาคืนแล้วบัดบด
ไม่ได้
เขาโฮมมันก็เย็นนะพี่น้องลม ต้นรถนายยะหง ต้นรถ <laughs> อยู่ไอ้ยายต้นนะ แลดมึงดู
เดี๋ยวก็มาโทษเลย
ต้นแล้วนะ
อย่าปาก
ยานปลาครบหรือยานปิ่งครบ ตัวปจิตัวไอ้ฮะต้นนะคะมันต้นเด้อ
ป้า
ได้มีปี
หยัดป้าปิ้งก็เป็นนี่
หัวก็มีปีนี่นะ
ป้าแล้วป้าได้หลายเดี๋ยวมันดุ่มลอยมัน
ใช่ เบิ่งเบิ่งสิขึ้นสนี่มันสิบ่พากันลงบ่
สวบกูเลย
ตัวบ่ต้องเหยียบไว้นะหั่นน่ะ
มึงก็ซื้อไหม
อุ้ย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  พี่น้อง ใส่เออนี่ปลาตัวนี้หน่อยนะพี่น้องอันมันหมุดยิบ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 
ปลาซิวอ่าว
ปลาซิวอ่าวว่าก็จะเอิ้น
มากินเกาะปลาซิว
เอิ้นเท่าแน่ซะนี่
บ่ให้ไปลงมาหา
ไหน
ลกกะอยู่ผู้เดียว
ไหนอันปลาดุกในน้องเพิ่นน่ะหลายหลายตอนฝนบ่ตกเนาะ
เออไปเบิด
ปลาดุกนะ
ตกมามันไปเบิดโอ้ยตัวไหนไปกินเพิ่นว่า
ตานายดิ
นี่พี่น้อง
ตะนานไปเบิด
อืมป่าดุกเลยแสบๆปลาดุกหนาน่ะ
เนี่ยปลาซิว
อืม แต่เสียดายเนาะ
ฝนตกมาโยเพิ่นเอา
ลอยลอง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 
เพิ่นลงมาน่ะฝนตกช่วงทำอิฐน่ะ
น้องนี่บ่
โอ้น้องเลย
น้องนั่น
ซัก กันเด้อ
แดดนะพี่น้องเอ้ย เสียตะเวน นี่พี่
ขึ้นเที่ยงเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งหญ้าเพิ่นเฮ็ดหยังกินข้าวเที่ยงเนาะได้ยินเสียงผักปกๆน่าสิเป็น <laughs> ไต่กลมอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เดินกว้างๆเนาะพี่น้อง กว้างๆนะ บ่อนเลี้ยงงัวก็บ่อึดเนาะพี่น้องหน้าสะแหลน่ะเจาะๆหยักบ่อนเดียว ห่มขามนี่เนาะกกมะขามหลายๆ อยู่แถวห่มไม้นี่ลมเย็นเนาะ อ่า เย็นว่าซะนี่ ขึ้นมาเทิงเที่ยงพี่น้อง ไอ้โยง จะเฮ็ดหยังกิน ไต่กลมแม่นบ่ ป้าพี่น้อง ไต่กลมใส่หัวซิงไข่ใบมะขามอ่อนเนาะ แม่นลักไก่ตีบ่มาต้มขามเดี๋ยวมันใหญ่แท้ยะโยง ป้า
ลูกมัน
ต้มไก่เนาะ
มันพอ
สุกเรียบร้อยเนาะพี่น้องอันนี้ ไก่น่ะไข่อยู่ดอกไก่น่าจะลายอยู่ยะโยง
เอออึดแล้วไก่
เนี่ย เป็ดจะได้สะ
เป็ดบ่มี
เป็ดจะไปใส่เบิด
อ๋อมันพักเป็ดสามตัวมันพักมัน
เนี่ยพี่น้อง
เป็นแม่ยังเป็นผู้ตัวเดียวเนี่ย
ไก่ มีหมักนัดพอเนาะ โอ้อยู่หน้าก็มีหมักผ้าพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยผลแซงลูกดกผู้
ใช่กกมันเยอะซะ
โอ้อยู่ลุ่มหมู่
อยู่เที่ยงลุมพว
อือ
นี่พี่น้องเป็ดนะรุ่นหัวแตกเขิบลักจับหยัดใส่บ่อรถเมื่อเลย
แต่แต่บ่ส้มเกิดได้ฮะ
กาดักกระดอนทางมาหน้าเพื่อนน่ะรถมูน่ะจนเพ่
โยไปทางบ่บ่ไป
เพียง มากระดอแท้ <laughs> ให้พี่น้องไก่นะโอ้มีแต่ไก่ตีไอ้หน้ายังยงนี่ <laughs> เต็มอยู่
ไปปีหมอ
กกมันอยู่เที่ยงลุมเด้อพี่น้องค่ะ
โอ้ผลแซงลูกดกอยู่เลย
ผักอ่อนผักขี้สางบ่ผักหอม
แต่ว่าคือสะ อ่า เอามา
ยายเพิ่นพาหมักพร้าวเรียบร้อยมาเบิ่งหมักพร้าวพี่น้อง
เอามาเอามาขูดไหมลูก
หมักพร้าวขี้สร้างบ่
อืม
หน่วยหน่อยเต้นนาเด้อ
อืมมันนาได้
น้อยแน่นในเด้อจ้าเด้อเอาซีมหน้ามัน
โอ้นั่นแล้วพอคำแดง
พี่คือกินน้ำต้มแท้
มาพอคำแดง
เป้าวอมอ่ะ
<laughs> เป่าพอมันคือใบห่ออัน
โยมันมีขี้เหงื่อเนาะ มันมีขี้มันเลย
นี่ มะพร้าวขี้สร้างเนาะบ้านสะแลเอิ้นฟังไทยบ่ฮู้ว่าเอิ้นมะพร้าวหยังเนาะ
โอเค
โอ้
มะพร้าวแก่บ่ มีข้าวต้มพร้อมนะจ้าข้าวต้มมัดสิเฮ็ดข้าวต้มตัดเนาะนี่เป็นโคม
อยู่ไทยเออกระตุกหัวงอก
ผู้ พี่น้องธรรมศาสตร์บ่ได้สวนกล้วยเพิ่นก็มีเด้อ พ่อใหญ่เอาเมื่อตะพี่แล้วแต่ละเทื่อนะผู้อยู่เทิงบ่สวนเพิ่นมากวงๆเนาะ
เมื่อเมื่อพอโต
เมื่อยหาโบมบ่
เออ
อืมบ่มาเอง
ผู้คนทางยังยะหาเหรอคือเงาะแฮง
โอ้คืองอกกล้วยคือเดียวเมื่อบ่ได้ก็ทิ่มรถน่ะ
เฮ้ยเมื่อทาง โอ้ยเอาซึ่ง
ให้ทีมรถให้แบกเอามากล้วยนะเมื่อน่ะ
ขูดได้อันนี้ลูก
แบกเลย
ตาย
รถก็ได้ขี่
หนทางยากๆนะ
รถก็กินบ่ได้ติ
ขนาดนั้นก็ออกเมื่อทางสวนยางเด้แหละ
พี่น้อง บ่บ่เมื่อทาง
เอาเมื่อสวนยางได้
เมื่อทางคำหลวง
เก่าแหละ
อยู่
สำบายแล้ว
เมื่อคำหลวงคนนั้นเลย
สนี่พาเฮาไปพิทางมื้อเช้านะ
แม่นไปพิธา
ใส่หมักถั่วในถั่วดำพร้อมเนาะพี่น้องนี่
แม่น
นี่อ่ะผู้สาวขูดมักพร้าว กระต่ายบ่คนไทยเอิ้นน่ะ
อืม
คนเราเอิ้นกระต่ายบ่
กระต่ายคนลาวเอิ้นไม้ขูดมะพร้าวเฮ้ยไม่เงาะ
ฮะ
ไม่เงาะขูดมะพร้าว
บ้านเฮาเอิ้นกระต่าย
บ้านเจ้าเอิ้นกระต่าย
เออกระต่าย
บ้านข้อยน่ะเอิ้นไม้ เงาะขูดมะพร้าว
มาเนี่ยอย่าตกโต๊ะกันห้องค่ำกับแห้ง
เออย่านในหันกับพ่อแห้งขี่รถจักรกูก็ยังย่าน
อ่ะ พี่น้อง
เป็นอะไร
มันทอมันแตกคันเด้
เออทอแต่
หน้ามันเซาะลงสิ
โอ้ยสนี่ตกใจเฮ้ยมันสิบ่วิดเกือบบ่วิดแล้ว
มือถ้าบีคือไปเที่ยวไปทางคำหลวงผู้ย่าน
ก็จะเอาเฮาก็เอาไม้ไปใส่ก่อนมันสิไปนะก็คืออยู่นะว่าชีวิตอยู่บ่นักสนี่ว่าได้เออได้ก็ได้ว่ามึงห้าม กันห้ามจะสุดทาง
เอ๊ะได้เฮ้ยเศร้าเมื่อยเราบ่กินข้าวก่อนบ่
ตักต้มไก่เด้อพี่น้องโอ้ตักจองแหลกก็มีตีนพร้อมขึ้นมาบ่
ตีนบักใหญ่เลย
จองตับกับไตเด้อ ก็อย่าว่าตะกี้เอ็นบ่ให้เด็กน้อยกินไตมันสิมึนสิด้าน
ที่แท้ผู้ใหญ่
เดี๋ยวนี้บ่สนเด้อ
แท้จริงเพิ่นอยากกินเองนะตัวเด็กน้อย
ที่แท้ที่แท้ผู้ใหญ่เพิ่นอยากเอง
ต้มไก่เด้อจ้าเด้อ ลี่ บ้านโตเอิ้นหยังเนี่ย
ต้มไก่
ต้มไก่บ้านกันเอิ้นต้มไก่บ้านโตเอิ้นต้มไก่ อันนี้ได้สะ อันนี้ได้
ข้าวต้ม
ข้าวต้ม
อืม
ข้าวต้มมัดบ้านกันเอิ้น
ไอ้ที่เฮาสิเฮ็ดในบ้านเขาเอิ้นข้าวต้มหัวงอก เด้อ
บ้านกันเอิ้นข้าวต้มตัดบ้านโตเอิ้นข้าวต้มหยังอ้าว
ข้าวต้มห่อใส่ใบตอง
มันเบียงข้าวต้มตัดจังสิมาห่อใส่ใบตองเฮาแกะใบตองล่ะข้าวต้มมันสิเฮ็ดแน่
มาถามมา
เออสองค่ะ
เออเฮ็ด
ว้ายแม่แม่ตัวเขาแพงกันนะตักตับไปกันต้น
พี่น้อง
เยอะกินแล้วแหละ
สองหนุ่มอดใจบ่ไหวใส่เด้อพี่น้อง
สดสด
อ่ะสด สดอ่ะทำไมสด
เดี๋ยวบ้าไปสดบวง
สด
อืม
จังว่ายังยุ่งรักใส่ซ่าว่าจัง <laughs> ใครสดหนักว่าคือเอาตอนวะ
บ่ใส่แล้วหาย
แจว
โตสิกินลุ่มบ่หรือสิขึ้นท้อง
มาเด้อมาเอาเด้อ
บ่มีเนาะพี่น้องว่าหยอกซื่อๆมีแต่ใบมะขามอ่อนนี่
มาเอาพ่อเขานะ
ตับ ก็จะว่าเด็กน้อยน่ะห้ามกินตับ <laughs>
ที่ขาดนะ
หยาตับ หยาตับไก่พี่น้อง
แบ่ง แบ่งแบ่งตามโตแบ่งตามโตแบ่งตามโต
เออ
เอาเอาเอาแบ่งกันเอา
ปกติได้ฟังนั่นแหละว่า
นี่ซ้ำเดียวเลยเด้
เอา
ตอนนี้บ่นับได้แต่เราตัดอะไร อันนี้มันก็แบ่งตัวกินได้แม่ตัวตั้งให้กันได้น่ะ นี่แม่ตัวตักตับตัวนี้ให้
อ่ะ เอาเอา
นี่ตับ
ให้เจ้าแล้วอยู่
นี่เนาะพี่น้อง กินแต่ต้มไก่ปิ้งไก่
แต่มันออกไปแล้วก็ได้นะ
สิออกปีกและซบกับสิแหลมเลยเด้อพี่น้องมาเด้อกินข้าวเที่ยงนำกันเนาะ
ถ้าก็กินปีทั้งมือตรงกันให้กินได้นี่
ตัวนะกันกับคู่มือ อีแม่เฮ็ดนะ
มากิน
บ่ยางกะสิเนาะพี่น้องโอ้เสียงผาดังค่อยๆสงสัยฝนสิตกอยู่เด้อ
เวลากินแดง มุกกระแดกเครื่อง
อ่ะ
กินถ่ากินถ่า
มาเลีย
กินข้าวเช้า
พี่โตเฮ็ดโลเฮ็ดโล
แล้วสุจับบ่มากินวะ
กิน
เนี่ยสิว่าน่ะสองเท้าช่วยข้าวต้มตับ
อ๋อมาอย่างเห็ดนะมากินก่อน
อ่ะ
เฮ้ยให้มันจะกินเลย
กินข้าวหามซึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เอ็นเราเก่งใจได้เฮ้ย
โอ้ยบ่ต้องเก่งบ่ต้องเก่งกินกิน
เป็นได้เดือนน่ะ ยังอยู่ไหหน้าอยู่บ่คือซึ่งแต่กินข้าวเด้อ
เอ็นเราเก่งใจได้เด้อ
คือหอบผู้สาว
เก่งใจบ่เฮ้ยเสีย
อืมมาเก่ง
กินฮอดผู้สาว สมก
เก่งฮะ
ผู้สาวอยู่ไหนกับบ่ฮู้ล่ะ
กินฮอดผู้สาวลูกชายเจ้านะ ผู้สาวอยู่ใส่กับบ่ฮู้อันนะ
เอ้มันจะไปโดดน้องเลย ไปโดดน้องสะพังมันอย่างเลิกนี่มันบ่เข้าใจหรอกเนาะ
กินหอมผู้สาวบ่เฮ้ย
สอง
โอ้หาค่าตัวตาย
จะสิได้ลูกไผ่เด้อจ้ะกินฮอดผู้สาวเนาะ
กูอยากเห็นกูอยากเห็นภาษาตาบอดคนนั้นเด้
เอื่อยบ่สมัครแล้วเอื่อยบ่สิได้น้องไผ่
เพราะเนี่ยตัวเฮ็ดงานบกพร่องมันบักนัดบ่ปาด
พ่อย่าได้
อืม
แล้วไปใส่ล่ะ แล้วบ่กินข้าวบ่สมอก
เออเราไปรู้อะไรทั้งวันแล้วหุ่นแล้ว
โอ้ยบ่
เป็นได้แค้นเขายังคิดฮอดเขาบ่
มันนี่บ่ได้ลงน้ำมือบ่
กินฮอดผู้สาวกินข้าวก็บ่ได้บ่เดือนน่ะ
คือฮอดเขา
กินฮอดเขา
บ่ได้คือฮอดเหรอ
อืม
จะเข้าไปด้วยฮะ
เออ
แล้วเป็นไผแหละ
ของหวานเด้อพี่น้องนี่มักโม่มีคุงงานได้ไปหน้าเด้อนะ
สวยมันเนาะ
ยามนี้ต้องมีแบบนี้
ผ้าหนึ่งกับยูรุมเนาะพี่น้องทีมสายก็จะกินกู สองเถาจุบนน่ะเฮ็ดข้าวต้มตัดเนาะ
อืมแม่แม่แพงเรื่องไปกินตับ
ฟังไทยเอิ้นข้าวต้มหัวงอกคือกันบ่จักสมก
เออก็น่าสิประมาณนี้ล่ะน่าสิหัวงอกคือเดียว
ได้ไหมได้ตับ
มาเด้อพี่น้องกินข้าว เก้าขินกินข้าว ป้าต้มไก่ ต้มไก่ผู้ใหญ่เจ้ายังยงเด้อไหน
โอ้ตกใจให้เป็นจังแซ่บเป็นหมอ
อืม เสียงคันนี้จบ
เฮ้ยเก่งใจบ่
เจ้าของหน้าให้กินจากนี่เก่งใจ
อืม อ้าว ฮ้อนบ่ ยังยุ่งใส่ใบมะขามอ่อนแล้วสมๆนัวๆเนาะพี่น้อง
เฮ้ยเอ็งปลื้มใจแห้งมาดำหน้าให้ยายซอยจนบ่อยากเข้า
อืม
บ่สนยังว่าเพิ่นเนาะสิขี่ม้าขาวมาซอยเฮามันว่า
ส่วนนะไอ้ไหนคือเก่า
อืมกันขี่ซาเล้ง
ปีซาเล็กมาคันสีแดง
คือจะเล็กมาเด้อรถกระเพ
มาขี่ซาเล้ง
น่ะรถรถกระเพบ้า
ตัวรับผิดชอบรถส่วนเลย
อืม
มักส้นเกิน
ว้ายฉันได้กินไข่ลัง ว้ายจะลองก่อนว่าได้กิน
ใครทำ
<laughs> ว้าย
เขาเนี่ยเขาเลือกไอ้คนแล้วนึงเขาเลยเขาไปอยาก
แต่จริงที่คนเพนกับว่าแน่กำลังมีไข่เดียวไก่ตัวเดียวไม่สิมีหลายหน่วยแท้
อืม เห็นก็มากินเอามาอยากมันมักเนี่ยมันมุน
ผมมากกับมันมน
สองคนจะเป็นอย่างเงี้ยจับ
มักเนี่ยเหลี่ยม
มักแน่เรียมเรียม <laughs> จะมก
ฮะ
มักแน่เรียมเรียมลูกชายจะวะ มาโถยพี่น้อง
อย่าไปเหลี่ยมใส่เขานะลูก
เนี่ยสิได้น้องไฟไว้เถอะวะ
อย่าไปเหลี่ยมใส่เขานะลูก
นี่ลีนี่แม่มันบ่แพงหมูบ่แพงมัน มันบ่ได้กินตับ
มันไม่ได้กินตับบ่อีลีนะไข่ล้างก็ไม่ได้กินไตได้สะ
เนาะ กินแล้วไตแน่มันหยาบพอหยา
ยังยุ่งเสืองเลยยังยุ่งว่าบ่ให้กินไต
ลิ้นมาแหนตีนเลย ฮะ ลิ้นมาแหนตีน
มาแฮนตี้วะ
ตีนมันมันเลยนะ
เนี่ยแล้วตักหายสวนยัง
ยังหายตัวอันหนึ่งเลยอ่ะ หายสองขางนะป้า
เมนูต่อไปก็คือ
แห้งหลายกว่าเก้า
ข้าวต้มตัดเนาะพี่น้องบ้านสะแลเอิ้น
นี่นาจะมาตาม แต่หัวงอก
บ้านสะแลเอิ้นข้าวต้มตัดบะฟังไทยอาจสิเอิ้นข้าวต้มหัวงอกเนาะพี่น้อง อ้าว
ต้มหัวงอก
ยาย
เขาต้มกล้วยมันกล้วย
เป็นไง
แซ่บบ่ อ้าว
เขาทางงาน
มีเบิดของข้าวของหวานเนาะพี่น้องนับแต่หมักนัดหมักหมูไต่กลมต้มไก่แล้วก็ข้าวต้มตัดเนาะหรือว่าข้าวต้มหัวงอกเนาะพี่น้องป้าเสียงพัดลมนางนะ <laughs>
อ๋อเข้ามันเหาะแล้วอ้าวพี่จ๋า
สมพ่อเพิ่นจะมากินข้าวเท้ามากินข้าวต้มตัดเว้ย
อยากลายมือแล้วให้อันนั้นคุณนางเฮ็ดตั้งแต่ท่านได้ไทยสวนกล้วยทีมยังพาได้กินบัดนี้ให้กันสิกินมื้อนี้แหละ
ยายโยงมาไม่กินข้าวนะ
เอาเลยแม่ ย่ำได้ก็ได้เด้อ
เจ้านะ
เจ๊ยำได้ก็ได้
โอ้เรากินจะอิ่มไม่โตยังโมโหอยู่
สิกเอาดีเด้อน้องลูกชายน่ะกินข้าวสิบ่ลงมันบ่คืดไปนำกินฮอดผู้สาวเพิ่นว่า
ยังไปให้
ผู้สาว
อ้าวมันใหญ่มาข้างพี่แล้วมัน
คือไปคือเพื่อนนี่แหละลูกแม่ก็จะว่าสิออก
เกรงใจแห้งเลย โอ้ยแม่มา
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
อืมแซ่บ
อืม พอดีประวันแห้ง
แซ่บเพิ่มอยาก
แต่เจฟันเราก็ยังกินโคมหนึ่ง
ห้าวัน
เราก็ยังกินเด้มันแซ่บ
แม่โลมใจฉันบอกว่าอะไร
มันแซ่บเลย
พ่อใหญ่พ่อใหญ่ปอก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 
ใส่น้ำใส่น้ำตาลนะ
เราคือเราไปข้างนอก
แล้วเพิ่มเบาหวานเหรอเนาะยัง
ใส่ลายแสบลาย
กินข้าวแล้วก็พากันซ้ำเมื่อย นอนซ้ำเมื่อยแห้งก็สิลงดำหน้าแรงคือเก่าเนาะพวก มีทั้งกระเพาะกระเพพร้อมนะพี่น้อง ซันนี่มีพัดลมน้อย สบายซันนี่บ่ฮ้อนหมู่น่ะย้ายพู้นย้ายพี้ บัดครึ้มก็ครึ้มบัดแดดก็แดด จะแจ้งคักแน่ อยู่ลุ่มกลุ่มหนึ่งเนาะพี่น้อง พี่น้องหลังจากกินข้าวนอนพักผ่อนเอาแรงเรียบร้อยแล้วบัดนี้สิลงดำนาแลงเนาะพี่น้อง ตอนแลงนี่ไร่ใหญ่ใหญ่เนาะพี่น้องแดดแดดเนาะ เดี๋ยวสิลงดำนาแลงก่อนแล้วสำหรับคลิปนี้สาวแหล่ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแหล่ในคลิปต่อไปนี้เด้อ บ๊ายบาย สวัสดี